สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสามและกลุ่ม Facebook Live ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลครับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับเข้ากลุ่มฟรีมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทายสเต็ปสามทุกวันกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนของลุงจ่มเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งกันด้วยครับ เรามาดูบันทึกกรรมของลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างเวลาทันรองมานี่มันสะใจเป็นพิเศษนะครับคู่แรกคู่หลักของเราเบเดสโบครับให้รองไปหนึ่งลูกชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้แตกทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำครับแต่อีกสองคู่ต่อมาครับบอลรองสวนลุงหงายเลยนะครับกาซิมภาษาครับแพ้นะครับศูนย์ประตูต่อสามครับคู่ที่สองครับคู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า กินครึ่งครับยังดีนะครับที่สูงมาแก้ตัวให้ส่วนคู่สุดท้ายครับลิเซสปอร์ครับแพ้ไปนะครับศูนย์ประตูต่อสี่คู่นี้สลับเต็งตายครับส่วนสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า สูงมาช่วยอีกแล้วนะครับกินเต็มทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนนะครับบวกอยู่ที่ สามพัน บาทผลประกอบการรวมตอนนี้ศูนย์บาทแล้วก็สเต็ปสูงต่ำนะครับเมื่อคืนแตกไปชุดเล็กครับบวก สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม บาท คืนนี้ครับวันพุธก็ยังเป็นอีกคืนที่บอลน้อยครับส่วนมากเป็นบอลถ้วยครับที่อังกฤษคาราบาวครับรอบรองเลกแรกอีกคู่ครับลิเวอร์พูลเจอฟูแล่มครับส่วนอีกสองคู่มาดูกันว่าจะตรงใจกันไหมนะครับแน่นอนทุกคู่ไปดูไปลุ้นกันได้ที่บ้าดูบอลขีด เอช ดี ดอท คอม ทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่บ้าดูบอลขีด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกันลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันพุธที่สิบมกราคมครับคู่แรกไปกันที่คาราบาวครับลีกคัพนะครับรอบรองอีกคู่หนึ่งระหว่างลิเวอร์พูลจะเจอกับฟูแล่มเตะกันเวลาตีสามภาพรวมนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกโดยที่เจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับอันดับที่หนึ่ง ยี่สิบนัดเก็บได้สี่สิบห้าแต้มส่วนฟูแล่มอันดับที่สิบสองครับยี่สิบนัดเก็บได้ยี่สิบสี่แต้มโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นเกมลีกที่บ้านของลิเวอร์พูลก็ลิเวอร์พูลชนะเดือดเลยนะครับสี่ประตูต่อสาม สิบเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลชนะไปเจ็ดครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็ฟูแล่มชนะแค่ครั้งเดียวครับ เจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มที่ทั้งดีและก็ค่อนข้างค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับลิเวอร์พูลจึงเป็นจ่าฝูงของลีกณปัจจุบันในถ้วยยุโรปพวกเขาผ่านเข้ารอบยูโรป้าอย่างง่ายดายครับแล้วก็เกมล่าสุดยิ่งตอกย้ำความยอดเยี่ยมด้วยการบุกเอาชนะอาร์เซนอลครับศูนย์ประตูต่อสองในบอลถ้วย เอฟ เอ ครับนักวิเคราะห์เนี่ยยกให้เป็นตัวเต็งในทุกรายการที่ลงเล่นเลยนะครับส่วนเส้นทางสู่แชมป์คาราบาวครับคืนนี้ก็มีโอกาสดีครับเพราะหากผ่านเกมนี้ไปได้เขาจะเข้าชิงกับเชลซีหรือไม่ก็โบโรครับที่ฟอร์มในฤดูกาลนี้ก็น่าน่าปวดหัวทั้งคู่ครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนของลิเวอร์พูลนะครับก็ ตัวเจ็บไม่มีตัวเจ็บเพิ่มนะครับแล้วก็มีตัวที่ไปแอฟริกันเนชั่นครับกับบอลอาร์เจนครับนะครับวาตารุเอนโดกับโมเมดซาร่าครับ ส่วนทีมเยือนครับฟูแล่ม ฟูลแลมก็มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยจบอันดับที่สิบในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ฟูลแลมก็ยังคงมาตรฐานปีก่อนครับอย่างน้อยก็ดูเหมือนจะไม่ต้องเหนื่อยกับการหนีตกชั้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะมีอะไรต้องกังวลบ้างเกี่ยวกับฟอร์มของฟูลแลมเนี่ยก็คือฟอร์มในเกมเยือนนะครับซึ่งเมื่อออกนอกบ้านทีไรเนี่ยพวกเขามักไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีเท่าไหร่ครับเพราะสิบเอ็ดเกมเยือนหลังสุดพวกเขาชนะแค่หนึ่งเกมเสมอสี่แล้วก็แพ้ถึงหกครับเกมนี้มาเยือนลิเวอร์พูลอีกนะครับจะวันยันไหวหรือเปล่าเกมล่าสุดครับเปิดบ้านชนะลอตเทนแฮมจุมจิมครับใน บทฟุตบอล เอฟ เอ ครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับมีปีขวาอาดามาเตาเล่นะครับแล้วก็ กองหลังครับทิมรีมส่วนผู้เล่นที่ไปแอฟริกันเนชั่นครับครับตัวสำคัญแล้วก็หายไปสามตัวเลยนะครับมีคาวินบายซี่นะครับตัวนี้เป็นกองหลังแล้วก็มีอเล็กซ์อีโวบี้ครับกองหน้าแล้วก็มีแบ็กซ้ายครับฟา โฟเดบาโลตูเล่นะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับลิเวอร์พูลจะได้พักสิบเอ็ดวันก่อนที่จะไปเยือนบอร์นมัธอันดับที่สิบสองครับในเกมลีกส่วนฟูลแลมได้พักสามวันก่อนที่จะไปเยือนเชลซีอันดับที่สิบนะครับทั้งคู่จะเจอทีมกลางตารางครับณปัจจุบันเนี่ยราคาต่อรองเปิดมาให้ลิเวอร์พูลครับต่อถึงลูกครึ่งครับจ่ายที่ หนึ่งจุดศูนย์ สูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดแปด กระแสการเล่นจากเอเชียบุกี้ไม่มีนะครับสำหรับถ้วยนี้ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับสำหรับคู่แรกลุงขอให้ ดอกจันเน้นต่อลิเวอร์พูลลูกครึ่ง ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะสามนัดรวดนะครับในเกมกับอาร์เซนอลนิวคาสเซิลแล้วก็เบอร์ลี่ครับโดยพวกเขายิงได้แปดประตูแล้วก็ชนะสามเกมด้วยผลต่างสองประตูนะครับตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่แพ้ใครมาสิบห้าเกมชนะไปสิบสามนัดนะครับคิดเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมรุกในบ้านเนี่ยยิงเฉลี่ยสามประตูต่อเกมเลยนะครับและจากเกมรุกที่ยอดเยี่ยมครับชัยชนะสิบสองจากสิบสามนัดเนี่ยมีผลต่างอย่างน้อยสองประตูเลยนะครับฟูลแลมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเกมนอกบ้านดูจะเป็นปัญหานะครับในการเล่นเกมเยือนห้านัดหลังสุดพวกเขาแพ้สี่ครั้งครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเสียสามประตูขึ้นไปทุกครั้งแล้วฟูลแลมยังมีตัวสำคัญไปฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเยอะอีกต่างหากนะครับเมื่อพิจารณาจากทุกอย่างข้างต้นแล้วลุงเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับหงแดงควรจะผ่านฟูลแลมได้ครับแล้วก็ควรยิงตุนด้วยเพื่อการไปเยือนฟูลแลมอย่างสบายๆในเกมแรกที่สองนะครับผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์ต่ำครับ สองจุดสามจุดสองห้า ครับต่ำ สามจุดสองห้า เหลี่ยมสูงต่ำเนี่ยบอกตรงๆไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าราคาเต็งเนี่ยก็ต่อแพงแล้วแต่ถ้าจะให้เล่นเหลี่ยมนี้ลุงขอไปทางสกอร์ต่ำนะครับเอ้ยให้ต่อลิเวอร์พูลราคาแพงแล้วทำไมถึงมาเล่นสกอร์ต่ำอย่างนี้นะครับเพราะฟูลแลมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นรองนะครับผู้เล่นสำคัญก็หายไปหลายตัวดังนั้นเกมนี้น่าจะขอมายันเสมอไว้ก่อนเป็นอย่างน้อยนะครับก่อนที่จะกลับไปเล่นในบ้านตัวเองในเลกที่สองส่วนลิเวอร์พูลเองครับเกมนี้ขาดซาร่าไปเหมือนกันและถ้าฟูลแลมไม่ยิงเกมนี้เท่ากับว่าเท่ากับว่าเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องยิงเองสี่ลูกนะครับลุงว่ามันเยอะไปหน่อยกับบอลกลางสัปดาห์นะครับที่มองแล้วเนี่ยน่าจะลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมาเจอทีมที่อุดนะครับดังนั้นเหลี่ยมนี้เนี่ยขอกลั้นใจไปทางสกอร์ต่ำดีกว่าครับสกอร์ที่คาดคิดว่าลิเวอร์พูลชนะสามประตูต่อศูนย์ส่วนสูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า อันนี้น่าสนนะครับลิเวอร์พูลอาจจะโถมเอาตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับก็จะได้เล่นง่ายในครึ่งหลังคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นให้ดอกจันต่อลิเวอร์พูลลูกครึ่ง ส่วนอีกสองทีมที่ขอฝากไปเป็นแนวทางไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่โคปาอิตาเลียครับบอลถ้วยของอิตาลีคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเอซีมิลานจะเจอกับอาตาลันตาเตะกันเวลาตีสามครับ ภาพรวมครับทั้งคู่เป็นทีมในเซเรียอาครับโดยปัจจุบันเอซีมิลานอันดับที่สามครับสิบเก้านัดเก็บได้สามสิบเก้าแต้มส่วนอาตาลันตาอันดับที่หกครับสิบเก้านัดเก็บได้สามสิบแต้มครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่นี้เจอกันครับเป็นการเจอกันเมื่อเดือนธันวานะครับในปีที่แล้วก็เป็นบทฟุตบอลลีกนะครับอาตาลันตาชนะมิลานได้สามประตูต่อสองเกมนั้นมิลานโดนไล่ออกครับแต่สิบเกมหลังสุดที่เจอกันครับมิลานชนะได้ห้าครั้งครับเสมอกันสองครั้งอาตาลันตาชนะได้สามครั้งเป็นมิลานทำได้ดีกว่าครับ เจ้าบ้านครับ ในลีกเนี่ยอินเตอร์มิลานกับยูเวนตุสเนี่ยเริ่มฉีกตัวเองออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับและถ้าจะมีปาฏิหาริย์ให้มือที่สามสักทีมเนี่ยสอดแทรกเข้าไปเอซีมิลานน่าจะเป็นทีมเดียวที่พอจะลุ้นได้นะครับและเอซีมิลานเนี่ยเล่นได้ดีในช่วงหลังครับโดยชนะห้าจากหกนัดหลังสุดเกมล่าสุดครับ ก็พวกเขาเนี่ยบุกชนะเอโบลีศูนย์ประตูต่อสามรูปเกมแบบ one way นะครับมิลานมาพร้อมมาพร้อมกับความมั่นใจในเกมนี้ครับ ส่วนทีมเยือนครับอาตาลันตา อาตาลันตาเนี่ยเอาพูดกันตรงๆเนี่ยด้วยความที่แต้มน้อยกว่าเอซีมิลานถึงเก้าแต้มนะครับการต่อสู้ในลีกของอาตาลันตาหลังจากนี้จึงน่าจะเป็นการต่อสู้เพื่อชิงอันดับที่สี่โควต้าไปแชมเปี้ยนลีกนะครับโดยมีคู่แข่งอย่างโบโลญญาฟิออเรนติน่าและก็อีก สองสาม ทีมครับที่คะแนนใกล้ๆกันแม้จะเริ่มฤดูกาลได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ในช่วงหลังเนี่ยอาตาลันตาเล่นได้ดีโดยแพ้เพียงนัดเดียวจากเจ็ดนัดหลังสุดในทุกรายการเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกเสมอครับกับโรม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมที่ค่อนข้างจะอึดอัดครับ คู่นี้เราจบให้ ดอกจัน ต่อเอซีมิลานครับปปเสมอครบครึ่ง จุดที่ทำให้ชอบมิลานในเกมนี้ครับคือเกมในบ้านที่ซานซิโร่นะครับเอซีมิลานเนี่ยเล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมโดยชนะหกนัดจากเจ็ดนัดหลังสุดนะครับโดยมีผลต่างประตูได้เสียนะยิงได้สิบห้าแล้วก็เสียหกครับในทางกลับกันอาตาลันตามีสถิตินอกบ้านนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สาม ชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับเอซีมิลานเนี่ยกำลังมั่นใจแล้วก็ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับควรจะเฉือนชนะไปได้ครับ สูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่ สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับ ในเกมกลางสัปดาห์ของบอลถ้วยแบบนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่เล่นกันด้วยความระมัดระวังครับเอาจริงๆมิลานก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าการเจอกันในครั้งล่าสุดอาตาลันตาก็ชนะมาครับแล้ว head to head การเจอกันสี่ครั้งหลังสุดของคู่นี้ที่บ้านของมิลานเนี่ยจบสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ไปสามจากสี่เกมหลังสุดครับอาตาลันตาเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองเป็นรองนะครับไม่น่าจะมาเปิดหน้าแรกลุงมองว่าเกมนี้เนี่ยอาตาลันตาจะมาเน้นรับแล้วก็สวนกลับเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับส่วนมิลานเองเนี่ยก็ไม่น่าจะเปิดหน้าท้าแรกเกินไปครับจุดเด่นของมิลานจริงๆคือเกมรับนะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้น่าจะมาชิงกันที่ความผิดพลาดครับและลูกเดียวอาจจะตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยเป็นทางสกอร์ต่ำดีกว่าสกอร์ที่คาดคิดว่ามิลานชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าน่าสนนะครับมิลานอาจจะมาโถมนะครับ คู่นี้ครับส่วนตัวเน้นให้ต่อเอซีมิลานครับปอปอเสมอครบครึ่ง ส่วนคู่สุดท้ายครับไปกันที่บอลถ้วยของโปรตุเกสครับก็เป็นการเจอกันของบิ๊กทีมนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเบนฟิก้าจะเปิดบ้านเจอกับบราก้าครับเตะกันเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีภาพรวมครับทั้งคู่เนี่ยก็เป็นการเจอกันในลีกสูงสุดอีกแล้วนะครับโดยเบนฟิก้าครับเจ้าบ้านอันดับที่สองครับสิบหกนัดเก็บได้สามสิบเก้าแต้มนะครับเป็นอันดับที่สองในลีกของโปรตุเกสอยู่นะครับส่วนบราก้าครับสิบหกนัดเก็บได้สามสิบสามแต้มอันดับที่สี่นะครับวันนี้อันดับที่สองเจออันดับที่สี่แต่เป็นเจอกันในบอลถ้วยครับ โดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นการเจอกันที่บ้านของบราก้าครับเบนฟิก้าบุกไปชนะได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งล่าสุดที่เจอกันเบนฟิก้าชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็เป็นบราก้าเนี่ยชนะไปถึงห้านะครับก็สถิติเนี่ยเป็นบราก้าทำได้ดีกว่านิดๆอีกต่างหาก เจ้าบ้านนะครับเบนฟิก้า ชนะติดกันมาห้าเกมนะครับไม่แพ้ใครมาสิบเกมติดนะครับกำลังมั่นใจเสียดฟ้าเลยครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกยิ่งบ้านนะครับยิ่งในบ้านเนี่ยยิ่งฟอร์มแข็งโป๊กไปกันใหญ่นะครับเกมในประเทศการเล่นในบ้านนะครับของเบนฟิก้าเนี่ยพวกเขาแพ้ครั้งล่าสุดย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษาปีก่อนเลยนะครับเกมล่าสุดของเบนฟิก้าครับคือการบุกชนะอารูก้าสบายๆครับศูนย์ประตูต่อสาม ส่วนทีมเยือนครับบราก้า ถ้าสามคิงของโปรตุเกสครับประกอบด้วยสปอร์ติ้งนะครับเบนฟิก้าแล้วก็ปอร์โต้เนี่ยบราก้าก็เป็นแก๊งเด็กบ้านได้อย่างไม่เคอะเขินนะครับพวกเขาเนี่ยพร้อมบวกอีกสามทีมข้างบนโดยตลอดนะครับผลงานช่วงหลังก็ไม่แย่ครับไม่แพ้ในสามเกมหลังสุดชนะก็สองจากสามเกมนั้นนะครับส่วนสิบเกมหลังเนี่ยก็สถิติชนะหกเสมอสองแพ้สองไม่เลวเลยนะครับเป็นผู้ท้าชิงลำดับลำดับสี่ลำดับที่สี่ในลีกได้อย่างเต็มภาคภูมิครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านนะครับเสมอกับวิกตอเรียกิมาไรครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติครับลุงจ่มให้ รองบาก้าครับหนึ่งลูกจริงๆเนี่ยผลงานของบราก้าไม่เลวเลยนะครับตอนนี้พวกเขาตามหลังปอร์โต้อันดับที่สามในลีกแค่สองแต้มครับแถม head to head การเจอกับเบนฟิก้าห้าเกมล่าสุดไม่มีเกมไหนที่พวกเขาแพ้เบนฟิก้าเกินหนึ่งลูกเลยนะครับเกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมบอลถ้วยเริ่มรอบลึกแล้วเล่นกลางสัปดาห์ด้วยนะครับความกดดันเพิ่มขึ้นแล้วทั้งคู่เนี่ยเพิ่งเล่นเกมล่าสุดมานะครับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองอาจจะล้านะครับดังนั้นราคาเปิดมาให้บราก้าเนี่ยแพ้หนึ่งลูกยังได้ตังคืนนะครับแม้เหลี่ยมเนี่ยจะไม่ชอบเท่าไหร่แต่ถ้าให้เลือกขอวัดไปทางรองบราก้าหนึ่งลูกนะครับคิดว่าเต็มที่เนี่ยแพ้ลูกเดียวนะครับคืนตัง สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับลุงจ่มให้ไปที่ ดอกจันสกอร์ต่ำสามลูก เน้นเหลี่ยมนี้นะครับสกอร์ต่ำสามลูก เบนฟิก้าเนี่ยเห็นชนะมารัวๆแบบนี้จุดเด่นจริงๆอยู่ที่เกมรับนะครับจากการที่พื้นฐานการป้องกันแข็งแกร่งนะครับเบนฟิก้าเข้าสู่เกมวันพุธโดยเก็บคลีนชีทได้สามจากสี่นัดหลังสุดนะครับในลีกพวกเขาคือทีมรับที่ดีที่สุดส่วน head to head การเจอหน้ากันสามครั้งหลังสุดครับจบลงด้วยสกอร์ต่ำกว่านะครับสามลูกนะครับรวมถึงการเจอกันในนัดล่าสุดระหว่างเบนฟิก้าและก็บราก้านะครับสองครั้งล่าสุดเนี่ยจบแค่ลูกเดียวแล้วก็ออกสกอร์ต่ำรู้ว่าเกมเนี่ยจะเป็นอีกเกมที่เล่นกันด้วยความระมัดระวังครับเนื่องจากเป็นบอลถ้วยดังนั้นรู้ว่าเกมจะกดดันครับลูกเดียวก็อาจจะมีผลต่อการแพ้ชนะได้เลยครับเหมือนคู่ก่อนหน้าครับ สกอร์ที่คาดคิดว่าคู่นี้นะครับจะเสมอประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงว่าลุงว่าไม่น่าสนนะครับคู่ที่ส่วนตัวน่ะเน้นไปทางดอกจันสกอร์ต่ำสามลูก สรุปทั้ง สาม ทีมที่ลุงจ่ม สี่สามสาม ให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม ใจดีให้ฟรีทั้ง สาม ตัว คู่แรกครับให้ดอกจันครับเน้นต่อลิเวอร์พูลลูกครึ่งครับแล้วก็สกอร์ต่ำ สามจุดสองห้า ส่วนคู่ต่อมาให้ต่อ เอ ซี มิลานครับปอปอเสมอครบครึ่งแล้วก็ไปทางสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ครับแล้วก็คู่สุดท้ายให้รองบาก้าครับหนึ่งลูกแต่เน้นไปทางดอกจันครับสกอร์ต่ำสามลูก ชอบเหลี่ยมไหนเป็นพิเศษให้ดูที่ดอกจันนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะที่เด็ดที่นี่ที่เดียวครับแล้วก็ลุ้นเครดิตฟรีทุกวันกับเกมทายสเต็ปสามแอดมาที่ไลน์ เอส ไอ ซี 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 สามสามสาม นะครับ ซี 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 สามสามสาม แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มแล้วมาสนุกกันได้ทันทีครับทุกบ่ายสองมาเจอกันฝากกดติดตามด้วยขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ